ก็คือช่องนกน้อยบ่าวลุงไทยครับตอนนี้ครับคนครับ ผมก็เอากับข้าวครับที่บ้านครับนี่ครับคนครับ มีข้าวครับ นี่ครับ มี มีมี ข้าวข้าวโล่ง กอยครับ อ่ะ ข้าวฟองครับที่นี่เลยครับคนครับ ไปครับคนครับ อร่อยครับไอทีครับ
ใช่ค่ะทุกคน
ครับคนครับ ข้าวครับ
ไป
อาตองครับ
ดู นี่
อันยุงอันยุง อาตองครับคนครับนี่ครับ ไปครับ
กินกับข้าว
กับข้าวของคาครับครับ ครับ เอาเลยครับอันตดอ้อหยอด หยอดอันตดครับไอเอ็นลายเฉาอ้อขุนอ้อมาครับคนครับ อิดหนึ่งข้าวอ้อนานหยอด
บ่ายโมง
ลายเมืององค์ครับทุกคนครับ
มันเด็ดก็โดสิคนเดียว
อีกอันครับคนครับ เอา เอายาอันหนึ่งครับ
ถ้าไม่มียากันยุงก็ตายเนาะยุงมันเยอะ เราก็ไปกินข้าวกันก่อน
ดูครับ กับข้าวครับ วันนี้ครับคนครับ มีครบทุกอย่างครับข้าวครับ นี่ครับ
ไม่ครบหรอก
นี่ครับอาปองครับสี่ครับ
เพราะว่า
ให้ให้ให้แม่อ้อให้แม่อ้อเรียนที่ไปนะครับผมอ้อขี่รถ
กลับไปก็กลัวฝนจะตก
ขับรถไปครับคนครับ
ไปมุงหยด ไปมุงหยด
ตายน้องอ้อจอดน้ำก่อนครับที่ใดยางครับที่กิจแล้วครับ คนครับ ถือมีดนี่ ในมีด น้องคุณ ไอ้หันหลังหันหลัง หันหลังเฮ้ย เอา คนครับ
ถ้าเนี่ยมือบ่
ครับ โอ้โหนี่ไอไหนครับคนครับ นะครับอะไรผีที่มีอะไรไหน
มีดบ่อยู่ถูก เอาหาเห็นมีด นี่นกยางก้อนตีกลางวันมาคือกับบึ้งนก มันยังไม่หยุด ตัวนี้เพราะว่ากรีดกลางวันเนาะ กำลังออกเนาะ บ่ายโมงค่อยหยดน้ำกุดเนาะ หน้าฝนก็มันก็เลอะ
เป็นเป็นทางอ่อน ไอครับ
เดินทางกินข้าวก่อน
คนครับ โอ้โหเดินไวๆครับสี่ครับ ฮะ ไอครับ อะไรครับคนครับ เพลงเลยครับเพลงครับคนครับคนครับ ไปครับ ตอนนี้นานครับล้างค่อยครับคนครับ ครับคนครับ ครับคนครับ นะครับ ดูครับ ทองคาในยังเอฟซีครับ โอ้โห ทุกคน นะครับ ขอจบคลิปไว้ แค่นี้ครับคนครับเป็นชิ้นนะครับบ๊ายบายครับ ไลค์กดแชร์กดเอ็นเอ็นครับกดติดตามช่องน้องน้อยบ่าวไข่ครับขอบคุณครับครับบายครับ